สวัสดี ก็จะมา โอ วี นะ เออ มันแบบเลือดกล้องไม่ได้อะ แบบ เขาก่อน แบบ ช้าหนึ่งนะ เออ พอดี แล้วจะ เสร็จเสร็จแล้วนะ มามามา มา มาขอแป๊บนะ ขอไอ้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ พอดีขอเคลื่อนเคลื่อนย้ายกล้องก่อน เออไว้ตรงนี้แหละ อืม เข้าช้าจังเลย เออ มันเข้าช้านิดนึงนะ พอดีเน็ตพี่ช้านี่มาแล้ว ต้นไม้พี่ชอบเป็นต้นไม้นะ แต่วันนี้พี่จะมาเล่น อาเลน พูดแค่นี้แหละ อืม วันนี้พี่ขอไม่พูดพร่ำทำเพลง เล่นไปสนุกไปพี่ขอไม่พูด พี่ขอไม่พูดเลยนะ อาจจะนิ้วบังหน่อย อาจจะนิ้วบัง พอดีพี่ชอบเล่นแบบเนี้ย น่ะชอบเล่นแบบนี้นะนะนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยว่าต้องใช้ดูโป้งแต่ว่าแล้วก็ต้อง ต้องใช้ดูนี้มากดข้างบนไว้เนี่ยแบบนี้เนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละ ชอบเป็นแบบนี้แหละมันอาจจะมีนิ้วมาบังหน่อยนะ นี่คือรีโมทแอร์นะโอ้โห แป๊บแป๊บ มามาจะเข้าได้แล้วมามา มาจะเข้าได้แล้วจะเข้าได้แล้วเดี๋ยวพี่เล่นเกมนี้ เปิดกล้องครั้งแรก อืมโอ้โอ้โอ้ มา ตอนนี้พี่โอ้โหเน่ตอนนี้พี่มือแรงแต่ไม่รู้พี่แรง พี่จะกดโซโล่ไปนะ เพราะว่ามันมีเพื่อนเล่นนะ น่ะมันจะมีนิ้วมาบัง เอา โอเค มา ขอ ขอแบบท่านนี้ ขอไม่ แบบนะ ต้อง พี่ขอ ดูหน้าการเล่นพี่นะไปละ เออพี่ขอกลับด้านแบบนี้นะ เออเล่นตัวอะไรเดี๋ยว เหมือนจะเล่น พอร์ต เออ ต้นไม้ ต้นไม้ ด้วยกันนะ แต่ไม่อยากเล่นนะ ทีนี้น่ะ อะไรนะ มา เกมละ กล้อง มาพี่ขอ แม่ขอปิดกล้อง นี่นะนะทุกคน ไม่ไม่ใช่ อีกด้านนึง แต่ก็จะผิดเหมือนเดิมนั่นแหละ มันกี่กะนะ ไม่เห็นชัดเลย กะจะตาย เดินเหรอพี่ว่า อะไร แต่ด้วยเล่น แบบนี้ ไงมา ขอจริงเลยนะ น้องๆอาจจะได้ยินเสียงแต่พัดลมนะแต่พี่ เนี่ยพัดลมพี่เนี่ย ใส่ไปใส่มาอยู่นั่นแหละ น้องๆทำไมมันไม่ขอให้ไปดูโหลดที่ดิ เข้าสู่ล่ากัน นี่คือหยานอันคือหยานหยานฉัน หรือป่าฝั่งมันดิ อ๋อ บัส เราพี่ น้องๆ ที่ว่าคอย แบบ